ถึงช็อปไลแล้วค่ะไปกัน กำลังเดินเข้าไปนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะไม่ร้อนประมาณ16องศา ไปค่ะเข้าไปกัน เอารถเข็นก่อนนะคะ ที่แรกที่เรามานะคะก็จะเป็นแผนกของผลไม้แล้วก็ผักค่ะ ซื้อมะนาวหน่อยนะคะสัก2ลูกค่ะ ขอที่เข้มๆแล้วก็มะเขือเทศด้วยค่ะ หอมใหญ่ด้วย1ลูก
Can't decide what.
ผลไม้ค่ะ แล้วก็ผักค่ะ สตรอเบอรี่ พวกชีสนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ชีส เยอะมากๆเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
And open up the refrigerator carefully.
คลับโซดาค่ะ มาที่แผนกเนื้อสัตว์นะคะ ของไม่ค่อยเยอะค่ะ ตอนนี้ได้มีการจัดระเบียบการเข้าออกนะคะ สำหรับบางคนก็ไม่สนใจลูกศรที่เขาชี้ เพราะตอนนี้เป็นช่วงของไวรัสนะคะมาที่แผนกน้ำตาลนะคะ มาหาน้ำตาลไปทำขนมหน่อย อันนี้ที่บ้านมีแล้วนะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะของที่อยากได้ ค่ะแล้วก็นี่ค่ะที่ตามหาอยู่ก็คือข้าวโพดกระป๋อง นี่ค่ะมาดูข้าวกัน Thailand Jasmine White Rice นะคะ99เซนต์99เซนต์ ซื้อไป1ถุง ช็อปเสร็จแล้วค่ะนี่ กำลังจะไปคิดตังค์แล้วนี่ค่ะของวันนี้ที่ได้นะคะก็มีชีส นี่มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ เข้าคิวนะคะต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ6 ฟีต
See if I remember which one. That's it.
ถุงที่2ค่ะ นี่ คนจ่ายตังค่ะ ซื้อเสร็จแล้วค่ะออกมาแล้วกำลังจะไปที่รถแล้วนะคะ นี่ค่ะ2ถุง ใส่รถกันค่ะ
Going the wrong way.
กลับบ้านกันค่ะ ห้างนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ประมาณ 2 กิโลก็ถึงแล้ว